สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Cookie Run เกาหลีนะครับผม ก็มันไม่มีอะไรมากหรอก เพียงแค่จะมาบอกสำหรับคนที่อยากกลับมาเล่นมาใหม่นะครับ จะกลับมาเล่นภาคเก่าเนี่ย บางคนนี่อาจจะเบื่อภาค Open Wake ไม่ก็ภาคใหม่อะไรพวกเนี้ย เลยคิดถึงอยากมาเล่นภาคเก่าก็ แต่ว่าปัญหาคือกลับมาเล่นภาคเก่าเนี่ยแต่อยากได้กล่องพวกเนี้ยกล่องทองกล่องลุ้งอะไรเงี้ย เอาไปปลดล็อกคุกกี้ระดับ L แบบอย่างเจ้าเนี้ย ไอ้เจ้าคุกกี้ทางฟ้าทะเล หรือไม่ก็ไปเอาชิ้นส่วนวัตถุโบราณเพื่อมารับของรางวัลพวกเนี้ย ก็มีเทคนิคง่ายๆครับผม ก็คืออันนี้จะเป็นเซตในการเก็บกล่องของเป็นกล่องแต่แต่ละ episode โดยใช้คุกกี้เลมอน สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นหิ่งห้อย ผัดสองเนี่ยขอเป็นคุกกี้กีวีก็พอนะ เพราะว่ามันไอ้นี่ไงคุกกี้กีวีเนี่ยมันสามารถมันมีแม่เหล็กในการดูดน้ำมันได้แล้วก็พุ่งความเร็วแสงไปนิดนึงอ่ะ ส่วนสมบัตินะครับผมก็เป็นขนนกอะไรขน <laughs> สมบัติ สมบัติก็เป็นอะไรก็ได้ครับผมขอแค่แบบว่า ขอแค่แบบให้มันเพิ่มความเร็วอะไรเงี้ยให้มันเร็วขึ้นน่ะ ให้ความเร็วพื้นฐานมันเพิ่มขึ้นเยอะนิดนึง สมมติ ใช้พวกสมบัติอย่างอยู่ไหนวะ เอ๊ะนี่ไงวะไอเนี่ยอย่างสมบัติชิ้นเนี้ยกระป๋องแดงเนี่ย ใส่กระป๋องแดงพวกแบบสองสองช่องเนี้ยใส่กระป๋องแดงสองช่อง มันจะเพิ่มความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกหรือไม่ก็กระป๋องกีวีไม่ใช่กระป๋องกีวี <laughs> กระป๋องกีวี ฟัก โอ้โอเคผมโอเค กระป๋องกีวีจะใช้เป็นกระป๋องวีต้าก็ได้เพื่อแบบว่าเอาไว้ใช้ในการฟื้นคืนชีพอยู่ไหนวะหาไม่เอาอย่างนี้ไงเจอแล้วไอ้อย่างกระป๋องกีวีแบบเนี้ยจะวิวัฒนาการก็ได้หรือไม่ก็ได้กระป๋องกีวีก็จะช่วยในการฟื้นคืนชีพให้กับคุกกี้กี่ครั้งวะอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเนี่ยก็นี่ไงเจอแล้วอย่างเงี้ยคืนชีพสองถึงสามครั้งอะไรเงี้ยจะวิวัฒนาการก็ได้หรือไม่อีโวก็ได้แต่ขอเป็นสองกระป๋องพอและส่วนช่องสมบัติอีกชิ้นหนึ่งก็คือนี่กุญแจกีวีมันจะเพิ่มมันจะเพิ่มความเร็วพื้นฐานอีกนิดนึงแล้วก็ ฟื้นคืนชีพอีก แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใส่ขนนกก็พอ ส่วนสมบัติก็ เป็นกระป๋องกีวีอีกแล้วกระป๋องกีวี <laughs> สมบัติเป็น กุญแจกีวี จะอีโวหรือไม่อีโวก็ได้ แล้วสมบัติชิ้นต่อไปก็จะเป็นอะไรก็ได้ แต่ขออย่างเดียวที่แบบว่าให้มันฟื้นคืนชีพเนี่ย ฟื้นคืนชีพหรือไม่ก็ช่วยขึ้นจากหลุมอะไรเงี้ย เพราะว่าคุกกี้เลมอนเนี่ยมันมีเกาะเป็นเป็นมันมีพลังแม่เหล็กของมันเอง ถ้าเราใส่ขนนกไปเนี่ย มันจะแบบว่าพลังแม่เหล็กค่อนข้างที่จะแรงมาก ส่วน booster นะครับผม ก็ booster จะเป็น ความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสุ่มก่อน อาจจะเสียเวลานิดนึงนะ มันไม่ได้วะ เออได้ละ เพื่อเอาไว้ในการสำหรับเซตนี้ก็ ไม่ใช่เอาไว้ทำแต้มนะ เอาไว้ล่ากล่อง ไม่ว่าจะเป็น เกาะเกาะที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือห้า แต่ Special Episode หนึ่งกับสองเนี่ย อันเนี้ยไม่จำเป็น เพราะว่าไอ้มันไม่มีความ มันในนี้ไม่ได้ เกาะ เกาะพิเศษที่หนึ่งเนี่ยมันนี่นี่ มันผนึกพลังแม่เหล็ก มันเอามาใช้อันนี้ไม่ได้ สองก็เหมือนกัน อันนี้เอาไว้ทำภารกิจ เพราะฉะนั้น อ้าว <laughs> เพราะฉะนั้นก็อยู่ตรง เกาะ เกาะไหนก็ได้ จะหนึ่ง สอง สาม สี่ หรือห้าเนี่ย ได้หมด ขอเพียงแค่หัวใจ ถ้ามีแค่ที่ ถ้ายิ่งเยอะยิ่งดีเนี่ยแก หัวใจเนี่ย ถ้าเราแบบมีเป็นร้อยอย่างเงี้ย แล้วเราฟาร์มกล่องวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ มันจะเร็วขึ้น เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู กด fast กด fast start ไปเลย เนี่ยเห็นไหม พลังแม่เหล็กแรงมาก ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นแบบเร็วมากเนี่ยเห็นไหม ขอเพียงแค่วิ่งไปถึงด่านสุดท้ายก็พอ หรือถ้ามีไอ้คุกกี้ระดับ L อะไรแค่แต่ในแต่ละ episode เนี่ย ถ้าเรามีแบบ อย่างเช่นมี episode ห้า เรามีคุกกี้สายลมใน episode ห้า มันก็จะเพิ่ม ในการแบบโอกาสได้กล่อง หนึ่งกล่อง โอ้ย แต่ไม่รู้ว่าเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันสุ่ม มันจะสุ่มออกมาว่า เราจะได้กล่องทอง หรือจะได้กล่องไม้ กล่องเงิน กล่องทอง หรือกล่องรุ้ง เมื่อกี้ผมได้กล่องกล่องอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว กล่องกล่องอะไร ก็วิ่งไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ วิ่งไปจนถึงด่านสุดท้าย ไอ้ bonus time ก็อยากจะขึ้นก็ขึ้นไป หรือไม่ขึ้นก็ได้ อันนี้แล้วแต่ โอ้ย นอนเล่นลำบากเว้ย ตอนนี้นอนเล่นอยู่นะ พูดอาจจะลำบากหน่อย โอเค ก็วิ่งต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ห้ามพลาดลูกไฟ ลูกไฟของหิ่งห้อยเนี่ย เพราะว่ามันจะเสกไอเทมลูกไฟพร้อมกับเพิ่มพลังชีวิตหน่อยนึง แต่ถ้าเราไม่ชนเนี่ย เกาะของ คุกกี้เลมอนเนี่ยก็ยังอยู่ พลังแม่เหล็กก็จะแรงขึ้นประมาณนี้ รุนแรงไหมล่ะ <laughs> ต่อไปก็คือไอ้ด่านหกเนี่ย ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย เห็นแบบว่ามัน ทีมงานของ Cookie Run เกาหลีเนี่ยเขา แก้ตรงจุดไอ้จุด drop กล่องอะคือเมื่อก่อนอะมันเก็บยากมาก แต่ตอนเนี้ย เขาเปลี่ยนจุด drop กล่องให้มันแบบว่าปรากฏกล่องแบบ เก็บง่ายขึ้นกว่าเดิม อุ้ยชน <laughs> ไปเดี๋ยวมองเลย จะชน ต่อ แม้เราจะชน เกาะของคุกกี้เลมอนก็แตกอยู่ดี แต่เราไม่เสียเลือด แต่ถ้าเราชนและไม่มีเกาะเนี่ย เราจะเสียเลือด อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าเราต้องวิ่งไปถึงด่านสุดท้าย ก็ประมาณนี้นะ วิ่งไปเรื่อยๆ อ่าเห็นไหมเกาะกลับมาละ พลังแม่เหล็กก็แรงขึ้นเหมือนเดิม เออ นอนเล่นนะเนี่ย นี่นอนเล่นอยู่นะ ลำบากมาก โอเค ไปเลย โว้ยรุนแรงเหลือเกิน ไปไปไปพุ่งทะยานเอาได้แฟรี่อีก ดีเอามาแล้ว โอ้โห เป็นกล่องไม้ <laughs> ไม่จำเป็นเลย เมื่อกี้ได้กล่องเงินสองกล่อง อันนี้รู้แล้ว วิ่งต่อไป ทำยังไงก็ได้ ขอแค่อย่าร่วง อย่าชนก็พอ ถ้าชนแล้วแบบเสียเลือดเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราวิ่งวิ่งไปอย่างเงี้ย วิ่งลากกล่องอะไรเงี้ย มันจะวิ่งถึงด่านสุดท้ายไปเลย แต่ถ้าตกหล่นไปก่อนอะไรเงี้ย หรือจนช่วยขึ้นจากหลุมจนหมดเนี้ย แล้วเราล่วงไปเนี่ย อาจจะไม่คุ้ม เพราะว่าเราต้องมากดไอ้เพชรห้า ต้องมากดคริสตัลอีกห้าร้อย อีกห้าอัน ไม่มีอะไร โอเค ต่อไป ไป วิ่งต่อไป โอ้ย เร็วมาก อันนี้ฟื้นคืนชีพแล้ว ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่ โอเค มาถึงด่านสุดท้ายแล้ว เอ้า ชน นี่ ด่านสุดท้ายจะมาตรงนี้ จะถึงแล้ว เอ้า ร่วง <laughs> มาละนี่ไง โอ้โห เป็นกล่อง โอเค เมื่อเราได้กล่อง เรากดออกเลย คะแนนเราไม่สนครับ เราสนกล่อง กล่องเงินล้วนๆ ไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ได้นี้มานะ เนี่ย เอาไว้ปลดล็อกคุกกี้ตัวใหม่ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีเทคนิคอะไรมาก อะไรมากมายขนาดนั้นหรอก ก็เพียงแค่วิ่งไปถึงด่านสุด วิ่งไปให้ถึงด่านสุดท้ายก็พอ โอเค ครับ ก็มีแค่นี้แหละ ขอบคุณครับที่รับชม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า โอเค ตอนนี้ผมเปิดเพจแล้วนะ ก็ช่วยกดติดตามหน่อยละกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย